สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Richpark รัตนาธิเบศร์นะครับ โครงการนี้จะอยู่ติดกับ MRT ไทรม้านะครับ ใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้า ห้องนี้อยู่ชั้น 29 นะครับ ออกลิฟต์มาก็จะเป็นห้องแรกทางซ้ายมือเลย ขนาดห้อง 28 ตารางเมตร ชั้น 29 ไทป์ 1 ห้องนอนนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็จะมีตู้เย็นให้ 1 เครื่องครับ แล้วก็ในห้องนั่งเล่นจะมีแอร์ 1 เครื่องนะครับผม โซฟาเนี่ยเดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีชั้นวางทีวี ห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้ 1 ชุดตามนี้เลยครับผม ถัดมาในส่วนของห้องนอนก็จะมีที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์ 5 ฟุตนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีแอร์ในห้องนอนอีก 1 เครื่องครับ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นตัวไซส์ 3 บานเปิดนะครับ ตู้เสื้อผ้ามาตรฐานเลยครับผม แล้วก็ตรงห้องนอนก็จะมีระเบียง ซึ่งระเบียงเนี่ยถ้าเราจะติดตั้งเครื่องซักผ้าก็สามารถมาติดเพิ่มได้นะครับ มันจะมีระบบน้ำระบบไฟต่างๆเดินไว้ให้แล้ว หรือถ้าจะซักผ้าในโครงการก็จะมีจุดที่เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ระเบียงห้องเราก็จะหันไปทางถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ มุ่งหน้าบางใหญ่ครับผม ก็จะเป็นวิวเมืองสวยๆตามนี้เลย ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ก็ให้ทั้งหมดตามนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องหรือว่าอยากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ